ครับ สวัสดีครับผม มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ร้านพูนเสมอแทรคเตอร์สาขาลำปางครับผม วันนี้ก็จะมาอัปเดตสินค้าหน้าร้าน หื้อฟังอีกทีนะครับ ร้านพูนเสมอแทรคเตอร์สาขาลำปางนะครับ อยู่ติดถนนสายต้าเลาห้วยเป้งนะครับ ฝั่งนี้มุ่งหน้าไปทางอำเภอเมืองปานนะครับ หรือว่าน้ำตกแจ้ซ้อนนะครับผม ส่วนอีกฝั่งหนึ่งจะมุ่งหน้าไปทางเทศบาลเมืองลำปางนะครับ ครับ ก็ร้านหาบ่ยากนะครับ ลองโทรติดต่อมาได้ครับ ตี้ 081 366 2756 นะครับ วันนี้ก็จะมาอัปเดตสินค้าหน้าร้านก่อนนะครับ รถตี้ยังพอขายได้กะ คันนี้นะครับ LC018 นะครับ คันนี้เป็นตัว DT นะครับ ปี 62 อุปกรณ์หน้าหลังนะครับ ราคา 369,000 บาทนะครับ รถเช็คพร้อมใจ๊งานนะครับ 369,000 บาท ได้อุปกรณ์หน้าหลังนะครับ พร้อมใจ๊งานเลย ส่วนคันนี้นะครับ คันต่อมานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ L5018 นะครับ L5018 คันนี้เป็นตัว DT เนาะครับเนาะ ตัว DT ปี 59 ครับ อุปกรณ์หน้าหลังนะครับ อุปกรณ์หน้าหลังเช่นกันนะครับ ก็ราคา 479,000 บาทนะครับ 479,000 บาทนะครับ รถเช็คพร้อมใจ๊เลยนะครับ คันต่อมานะครับ ก็จะเป็น LC018 SP ครับ LC018 SP นะครับ อุปกรณ์หน้าหลังเช่นกันนะครับผม ราคา 389,000 บาทนะครับ คันนี้เป็นปี 64 นะครับ ปี 64 นะครับ รถสดใหม่นะครับ รถสีเดิมนะครับ รถสีเดิมโรงงานเลยนะครับ สวยพร้อมใจ๊งานเลยครับ ยางเต็มๆ นะครับ ทั้งสี่เส้นนะครับ 389,000 บาทนะครับ ส่วนคันต่อมานะครับ คันต่อมาจะเป็น L5018 SP ครับ L5018 SP นะครับ คันนี้อุปกรณ์หน้าหลังเช่นกันนะครับ รถปี 63 นะครับ รถปี 63 อุปกรณ์หน้าหลังเพียง 499,000 บาทนะครับ 499,000 บาทนะครับ รถสภาพสวยงามนะครับ เช็คพร้อมใจ๊เลยนะครับ รถปี 63 ครับ นะครับ ยางก็เต็มๆ อยู่นะครับ พร้อมใจ๊งานนะครับ คันต่อมานะครับ คันนี้เพิ่งเซ็ตใหม่นะครับ เซ็ตใหม่ บิ้วเซ็ตใหม่เลย เช็คพร้อมใจ๊ละนะครับ LC708 นะครับ เป็นตัว DT นะครับผม LC708 ตัว DT นะครับ ปี 55 หรือปี 56 เนี่ยนะครับ ยางดีนะครับ ยางดีสี่เส้นเลย พร้อมใจ๊งานนะครับ สภาพพร้อมใจ๊งาน อุปกรณ์หน้าหลังนะครับ อุปกรณ์หน้าหลังเพียงแค่ 389,000 บาทนะครับ นี่ครับ สวยๆ งามๆ แถมต่อซิ่งตวยนะครับ แผ่นหลังคาเปลี่ยนใหม่หื้อนะครับ 389,000 บาทนะครับ ส่วนคันนี้นะครับ ส่วนคันนี้ L3608 SP นะครับ L3608 SP คันนี้ปี 57 นะครับผม ปี 57 อุปกรณ์หน้าหลัง 339,000 บาทนะครับ 339,000 บาทนะครับ นี่ครับ รถสีเดิมนะครับ คันนี้นะครับ L3608 SP นะครับ ติดคานบนเนาะครับเนาะ นี่ รถสีเดิมครับผม ส่วนกันต่อไปนะครับ กันต่อไป L3408 นะครับ L3408 ก็นี่ปี 50 นะครับ ติดตั้งไปด้านหน้าใหม่นะครับ อุปกรณ์หน้าหลังนะครับ ราคา 179,000 บาทนะครับ 179,000 บาทนะครับ เช็คความใจละนะครับผม ส่วนคันต่อมาคันนี้แนะนำนะครับ รถบิวใหม่งามๆนะครับคันนี้เป็น รถไหลแท้นะครับ พื้นฐานนะครับ พื้นฐานรถไหลแท้นะครับได้ยางหน้าใหม่กู่ยางหลังก็ดอกงามๆอยู่นะครับ L3608 นะครับ L3608 คันนี้ปี 56 นะครับ นี่ครับคันนี้ไปปี 56พร้อมใช้งาน อุปกรณ์หน้าหลังนะครับ 289,000 บาทนะครับ 289,000 บาทนะครับ นี่ครับ สวยๆงามๆเลยนะครับ ส่วนอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับช่วงนี้ขายดีนะครับ เครื่องตัดหญ้านะครับ เครื่องตัดหญ้า LCS นะครับหัวเกียร์ใหญ่ 60 แรงนะครับ นี่ใส่ C5 C7 50 นะครับ วงใบมีดเมตร40 ตูเมตร55นะครับ พร้อมย้อยสลิปคัดนะครับ ส่วนผานพรวนนะครับของ LCS ครับ มีหลากหลายรุ่นนะครับผม ใส่ตั้งแต่รถน้อยถึงรถใหญ่ได้หมดนะครับก็มาเลือกดูชมกันได้นะครับ ราคาตั้งแต่ 20,000 ปลายถึง 30,000 ปลายนะครับ ราคาเบาๆนะครับ น้ำหนักดีนะครับ เล็กหนานะครับ กินดินดีนะครับ นี่ครับ สวยๆงามๆพร้อมใจเลย ครับผม นี่ บรรยากาศนี่ท้ายๆรถแต่ละคันก็เก็บสวยงามครับ เก็บสวยงามนะครับ นี่ครับ ส่วนกันนี่ตีแจ้งไปก่อนหน้านี้ก็คือติดมัดจำอยู่นะครับผม ติดมัดจำลูก้าอำเภอชัยปราการจังหวัดเชียงใหม่นะครับ